สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Aky Today นะคะกับรายการหนีย่าเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะก็มา live streaming นะคะ ก็อาจจะไม่คนอาจจะยังอยู่ในช่วงทำงาน วันนี้นะคะเอกกี้อยู่ที่บรุคไซด์ วัลเล่ระยองนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเพราะว่าวันนี้มาสัมมนานะคะ มาสัมมนามาออกหน่วยนะคะเอ่อตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนช่วงเย็น เดี๋ยวเรากำลังจะแต่งตัวไปบอกเลยว่าห้องพักที่นี่แบบเลิศมากเลยนะคะ ก็ ให้เข้าไปดูตอนนี้ก็ ห้องก็อาจจะเริ่มรกๆหน่อยแล้วนะคะ บรรยากาศก็แบบดีมากเลยค่ะ เอ่อ ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณจะได้กลิ่นปลาร้ามากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะ ไป ว่ายน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปตรงไหนกันต่อนะคะ อันนี้เป็นห้องที่เพื่อนร่วมทีมอยู่นะคะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูห้อง ที่เอกกี้อยู่ เนาะ ห้องที่เอกกี้อยู่เอกกี้จะอยู่ห้อง ห้าสอง ห้านะฮะ ที่ห้องห้าสองห้าซึ่งนี่ค่ะห้องนี้เลยนะฮะ ข้างในห้องก็ มันเลิศมากเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ ที่นี่ก็จะมีตีเอ่อตู้เนี่ยเอาเสื้อผ้ามาไว้แล้วเนาะ ก็เตียงที่เอกกี้นอนนะฮะเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอนี่ค่ะ อ่าง ล้างอาบน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะมี เอ่อ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีสบู่แชมพูให้เรียบร้อย มีกระดาษทิชชู่ให้สองม้วนเลยค่ะ ที่นี่นะคะ นอนเป็นเตียง twin bed นะคะ เป็นเตียงคู่นะฮะ โทรศัพท์ ปุ่มมีโต๊ะนั่งเล่นนะฮะ ตู้เย็นเขาก็จะมีนี่ค่ะให้น้ำดื่มให้นะคะที่บรุคไซด์วัลเล่มี dryer เป่าผมให้นะคะ แล้วก็มีระเบียงเอกกี้นอนอยู่ตรงที่อ่า เขาเรียกว่าวิววิวสระว่ายน้ำนะคะ ด้านนั้นเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูกันดีกว่านะคะ คุณผู้ชมขา นะฮะ ไปเลยค่ะ ออกไปดีกว่านะคะ กระเป๋าเดินทางค่ะ สำหรับที่บรุคไซด์วัลเล่นะคะ อยู่ที่ระยองนะฮะ น่าจะอยู่ในช่วงอำเภอบ้านค่ายนะฮะ น่าจะอยู่ช่วงระหว่างอำเภอบ้านค่าย เนาะ แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาบรุคไซด์วัลเล่ระยองมาได้นะคะ ที่ราคาช่องพักไม่แพงค่ะ ใช้ที่เอกกี้นอนอยู่ราคา ราคาแค่คืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ราคาห้องพัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ย include อาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาหารเช้าพรุ่งนี้จะเป็น บัฟเฟ่หรือยังไงนะคะ ไปค่ะทุกคน ใกล้จะเสร็จ
ก้อย ทำอะไรคะ
ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆลงไป ว่ายน้ำกันนะคะ ที่นี่เดินทางสะดวกสบายค่ะ เพราะว่า เอ่อ ถนนดีมาก แต่ว่าตอนที่ช่วง
ไปด้วยนะคะ
ตอนที่ช่วงมาเนี่ย มัน
เอากุญแจไปด้วยนะคะ
มันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝนนิดหน่อยนะฮะ โรงแรมใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวดูแล้วกัน ลองไปเดินดูทางนู้นบ้าง ออกได้ เขาบอกเชื่อมต่อได้ เดี๋ยวนะคะ เราก็เดินไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของโรงแรมเนาะ กับกล้องหน้า อันนี้คือด้านหน้าเราจะติดกับ สวนยาง นะฮะ ไอ้ด้านหลังคือสวนก็ ฝั่งที่เป็น เทอเรสในห้องก็จะเห็นวิว ที่เป็นวิวแม่น้ำเนาะ จะพา ทุกท่านนะคะ ลงไปเดี๋ยวเราไปเดินดูวิว ด้านล่างกันนะคะ ใครที่มาแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่อง Aky Today ด้วยนะคะ ด้วยนะคะ Aky Today วันนี้หนีย่าเที่ยวมาไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่ระยองนะคะ ที่ บรุคไซด์ วัลเล่ค่ะ ที่นี่เลยนะคะ วัลเล่ เดี๋ยวเราไปฝากกุญแจก่อนนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าสระว่ายน้ำปิดหกโมงใช่ไหมครับ ขอสักครึ่งชั่วโมง
รีบเลยค่ะ รีบเลยค่ะ
แหมเลทให้สักครึ่งชั่วโมงไม่ได้เหรอครับเพิ่งเสร็จ เนาะ นะ
ได้เลยค่ะวันนี้
<laughs> ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีแขกมีกันเองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าจะจมน้ำยังไงเดี๋ยวเรียกเสื้อแดงช่วยนะคะ
ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ reception น่ารักมากเลยนะคะ ที่ บรุคไซด์ วัลเล่นะคะ บอกเลยที่นี่เขามีรถ สำหรับ บริการในการดูชมวิวและบ้านแบบ คือบ้านมันเก๋ไก๋มากเลยเหมือนเราอยู่แบบที่สวิสอะ เหมือนตอนสมัยกี้ไปสวิสเลยนะคะ ที่บรุคไซด์ วัลเล่นะคะ บอกเลยว่าที่นี่จะมีกิจกรรม adventure ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ กิจกรรม adventure ที่นี่รู้สึกว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเอ่อ โหนสลิงเนาะ กิจกรรมโหนสลิงที่นี่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้เช็คเลย แล้วก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูในมุมนู้นเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้ทุกคนมา ดูบรรยากาศก่อนนี่ไงค่ะ นี่เลยที่บรุคไซด์ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ เป็นมุมที่สำหรับไว้โหนสลิงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น คลอง ซึ่งอาจจะเป็นบึงที่เขาสร้างคือ ใหญ่มากนะคะ ที่นี่มีเรือเป็ดให้พายด้วยนะคะ เรือเป็ดให้พาย ให้พายเล่นน้ำด้วยนะคะ อันนี้ป้ายของบรุคไซด์ รู้สึก Story Town จะอยู่ด้านนู้นนะคะ ที่บรุคไซด์จะมีในส่วนของที่พักที่เป็น ขายด้วยนะคะ ส่วนอันนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่า เอ่อ สระว่ายน้ำที่เราเล่นน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำกัน พาเดินดู นะคะ และนั่นก็คือวิวของบ้านพักบอกเลยว่า สวยงามอร่างชางอลังการดาวร้านรวง มากๆเลยนะคะ มันสวยงามมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะบอกเลยว่าที่พักไม่แพงใครสามารถที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวได้แต่ว่าอย่างหนึ่งคือสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ที่นี่ก็ไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนาะ ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ แต่ที่นี่สามารถที่จะมาเล่นน้ำได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป สระว่ายน้ำเล่นน้ำกันค่ะ สระว่ายน้ำของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ตึกที่เรา เอ่อ อยู่ใกล้ตึกที่เรา ไอ้นี่เลยค่ะ อยู่นี่ค่ะทุกคน นะฮะ เพื่อนๆของเรามาแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง Please wait โอเค คือต้นสนต้นเนี้ย บ้านเอกกี้ก็มีนะ ถ้ามันโตแบบเนี้ยมันจะแลดูแบบ มันสวยงามอ่ะ เดี๋ยวขอแคปรูปไว้ก่อน สวยงามแบบเวอร์เวอร์อ่ะ มันสวยงามแบบเวอร์เวอร์มาก เดี๋ยวเราไปที่สระว่ายน้ำนะคะ เขาบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ปิดหกโมงเย็นนะคะ แต่เอกกี้ก็ อันนี้คือที่พักที่เราอยู่เนาะ เราอยู่โซนนี้ที่จะเห็นสระว่ายน้ำนะฮะ ปิดหกโมงเย็น แต่เมื่อกี้บอกเขาขอเจ้าหน้าที่ว่าขอปิดเป็นสัก หกโมงครึ่งจะได้ไหมนะฮะ นี่ค่ะคือบรรยากาศเก๋ๆ
แต่ถามว่าพวกวัวพวกอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนให้เงินเรา ไปซื้อหนูอะซื้อวัวเก็บไว้เออ
อ่าอ่าที่หนูเรา
ก็เลี้ยงวัว
เพราะนั่นมันเป็นส่วนดีของเราที่
ใช่เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ย
ที่เราควรจะไอ้นี่ไว้
อืม
เพราะเรารู้ค่ะ เราเลยเตรียมการสำหรับ วันนี้ว่าจะเอาชุด two piece มาละแต่ไม่ได้เอามา
ได้ถ่ายให้หน่อยได้ไหม จะไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าสวย
เมื่อกี้บอกว่าพี่ขอปิดหกโมงครึ่งได้ไหม เขาบอกได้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 
จริงเหรอ
เออ
คนสวยไปขอไง
ใช่ เพราะว่าเขาบอกเขาจะปิดหกโมง
ถ้าเราไม่ใช่คน
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูวิวก่อนนะคะ นี่วันนี้เอกกี้ก็นี่ค่ะเหมือนเดิมใส่ชุดธรรมดามาเล่นน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นสระน่าจะเป็นสระสำหรับ ถ้าอย่างนี้น่าจะสระสำหรับเด็ก ไม่ลึกมากนะคะ ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาแล้วเหรอคะ ไม่เอาชุดว่ายน้ำมาเล่นน้ำกันเหรอ อย่างที่บอกไปนะคะ ที่นี่ราคาห้องพักนะคะ ที่เราพักก็ราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าไม่แพงค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แบบสุดๆขนาดนี้นะคะ บรรยากาศแบบมันดีมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่านะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะก็แล้วนี่ค่ะ แต่งตัวมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายว่ายน้ำกันสักพักหนึ่งนะคะ ที่บรุคไซด์ วัลเล่ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอกกี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันกับการ live streaming วันนี้นะคะ คืนนี้ประมาณสักสามทุ่มเนาะเดี๋ยวมา live streaming Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ก็ดีนะคะสำหรับวันนี้เป็นรอบเปิดตัวที่โรงแรมไอคอนสยามนะคะเดี๋ยวเอกกี้ก็จะมาเมาส์มอยแต่ว่ายังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวต้องว่ายน้ำเสร็จจะต้องขอกลับไปดูก่อนนะคะว่าวันนี้คนที่มาอ่าประเข้าประกวดเนี่ยเออเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ขอลงไปเล่นน้ำก่อนที่บรุคไซด์ วัลเล่ระยองค่ะ ไปกันแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอกกี้และขอบคุณกิฟฟรีนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรา บ๊ายบายค่ะ